ครับ ตามสัญญาวันนี้ ผมจะมา นำเสนอนะครับชุด ยังชีพในป่า นะครับอันนี้เป็นชุดขนาดเล็ก ขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับจริงๆจะถือว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับการเดินป่าเลยก็ได้นะครับอย่างแค่นี้นะครับก็สามารถที่จะเข้าป่าได้ 2-3 วันแล้ว นะครับ ไม่ต้องแบกเป้ไปให้เยอะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับใน ชุดเดินป่า นะครับของผมหรือชุดยังชีพในป่าผมมีอะไรบ้าง ครับเริ่มแรกเลยนะครับเอาที่ใกล้มือก่อนละกัน นะครับก็เป็น กระติกน้ำ ครับกระติกน้ำ กระติกน้ำตัวนี้เป็นกระติกน้ำทหาร นะครับเหตุที่ผมเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่ากระติกน้ำตัวนี้มี ถ้วยอลูมิเนียมนะครับ ถ้วยอลูมิเนียมอยู่ด้านในด้วย นะครับ ซึ่งถ้วยนี้เราสามารถที่จะ นำมาใช้เป็นหม้อนะครับในการ ประกอบอาหาร นะครับทำกับข้าวหุงข้าวต้มน้ำ ครับ ได้หมดนะครับ ต่อไปนะครับ อันที่สองนะครับ มีดยังชีพของผมนะครับจาก คลิปที่แล้วเนาะ ครับ นะครับมีดยังชีพ นะครับพร้อมด้วยชุดยังชีพนะครับ ต่อไป เชือกสำหรับ มัดสายเปล นะครับหรือเอาไปมัดอย่างอื่นก็ได้นะครับเป็นเชือกล่มเชือกผ้าล่มนะครับ นี่หาซื้อได้ทั่วไป ต่อไปนะครับเรามาดูข้างในกระเป๋า ครับถุงผมใช้ถุง กันน้ำนะครับ ของ Ocean Pack นะครับกระเป๋ากันน้ำของ Ocean Pack ประมาณ10 ลิตร นะครับอย่างแรกเลยก็คือมีในกระเป๋าก็มี เสื้อกันฝน นะครับไซส์ L นะครับเสื้อกันฝนตัวนี้มีข้อดีที่ว่าสามารถใช้เป็น fly sheet นะครับใช้เป็น fly sheet ได้ด้วย ครับ ต่อไปเปลนะครับเปลสนามนะครับ เปลสนามเลือกอันเล็กๆนะครับเราไม่ได้ใช้บ่อยนะครับ เราไม่ใช้บ่อยก็ไม่ต้องเอาราคาแพงนะครับอันนี้รู้สึกผมจะซื้อประมาณ300กว่าบาท นะครับงานซื้องานวัดด้วยนะครับ เปลนะครับเปลสนาม ต่อไปมีดนะครับมีดพก นะครับมีดแล่นะครับ มีดพกก็ไม่ต้องเอา มันใหญ่โตมากมายนะ ครับ มีดพก ครับมีครบ ต่อไปก็เป็นชุดปฐมพยาบาลนะครับชุดปฐมพยาบาล ในนี้ก็จะมี อย่างแรกเลยนะครับ พลาสเตอร์นะครับ ใช้ปิดบาดแผลนะครับขอให้เลือกใช้เป็นแบบผ้าของ 3M นะครับนี่จะติดทนนานนะครับ ติดทนกว่าที่เป็นแบบพลาสติกนะครับต่อไป เป็นชุดยาแก้ไข้นะครับยาแก้หวัดแล้วก็ยาแก้ปวดนะครับยาพารานะครับกับดีคอเจนนะครับ แล้วก็เป็น เกลือแร่นะครับเกลือแร่ แล้วก็กระบอกฉีดยาอันนี้นะครับอันนี้เผื่อฉุกเฉินนะครับเอาไว้สำหรับดูดเหล็กในผึ้งนะครับหรือดูดพิษงูนะครับ ดูดพิษงูนะครับสามารถใช้ อำพรางได้นะครับแต่ถ้าโดนงูกัดก็ควรจะรีบออกจากป่านะครับ อันนี้เป็นยากันยุง นะครับแบบสเปรย์ ครับ ต่อไปก็เป็น ไอโอดีนสำหรับล้างแผล นะครับ ยาหม่อง นะครับยาหม่อง แล้วก็ ผ้าก๊อซ พันแผล นะครับจริงๆผมลืมอีกอันนึงคือพลาสเตอร์ปิดแผลแต่ใช้ผ้าก๊อซรัดได้ โอเคก็แพ็คทุกอย่างลงในถุงซิปเหมือนเดิม โอเค ต่อไปนะครับ อาหารนะครับ อาหาร การกินนะครับ ผมก็จะมีที่ขาดไม่ได้เหมือนกันเกลือนะครับเกลือ นะครับ น้ำพริกตาแดงนะครับน้ำพริกตาแดง โอเค ครับ อันนี้บ้านผมเรียกว่าน้ำอ้อยน้ำตาลปึกนะครับนี่ครับน้ำอ้อย ไป น้ำผึ้งนะครับ แล้วก็มาม่า2ห่อ ครับก็แพ็ค นี่ก็ใส่เข้าไป นะครับ ต่อไปมีอะไรอีกครับ อันนี้อุปกรณ์เยอะนะครับชุดยังชีพมีเยอะ นะครับ นี่จำเป็นนะครับเวลาหลงป่าเนาะ นะครับก็จะมี ปากกา นะครับ เสื้อกันฝนแบบที่เป็นพลาสติกนะครับอันนี้ มีประโยชน์นะครับนอกจากกันฝนแล้วเรายังสามารถที่จะนำมาเป็นเสื้อคลุมนะครับเวลานอนตอนกลางคืนเวลาในป่าจะหนาวนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะ ป้องกันความร้อนจากร่างกายเราออกไปได้นะครับเสื้อกันฝน ไปก็เป็นเบ็ดตกปลา นะครับ เข็มเย็บผ้าชุดเข็มเย็บผ้านะครับ ยางรัด นะครับ อันนี้เป็นเข็มทิศทหารนะครับเอาไว้ดูทิศนะครับ ไว้ดูทิศเวลาฝนตกหน้าฝนหรือ มืดนะครับมองไม่เห็น แสงดาวแสงตะวันนะครับก็ใช้ตัวนี้นะครับหาทิศทาง อันนี้เป็น มุ้งคลุมหัวนะครับ คือเวลาตอนกลางคืนเนี่ยเราสามารถที่เอาผ้าห่มนะห่ม ปิดร่างกายเราได้แต่ใบหน้านะครับเราปิดไม่ได้เพราะฉะนั้นแน่นอนยุงนะครับยุง นะครับอันนี้เราก็ใช้สำหรับการนอนกลางคืนนะครับ เอาไว้ปิดหน้านะครับไม่ให้ยุงกัดนะครับ ไม่ต้องเอามุ้งไปก็ได้นะครับ เราก็เอาเปลแหละนะครับปิดแต่ใบหน้าเราไม่สามารถที่จะปิดได้หรือ ขาดอากาศหายใจนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้แหละครับไม่ต้องเอามุ้งไปนะครับ ต่อไปเชือกพาราคอตเอาไว้รัดของนะครับทำสายธนูนะครับ โอเคต่อไป มีดพับนะครับบางท่านอาจจะ โอ้ยมีดพับตามท้องตลาดราคาแพงมากนะครับผมซื้ออันนี้นะครับมีดพับซื้อจากร้าน ขายมีดข้างทางนะครับ300 กว่าบาทนะครับก็ความคมก็ เอามารับเพิ่มนะครับเอามารับเพิ่ม มาทำคมใหม่นะครับก็สามารถ ใช้ทดแทนได้ ต่อไปเทียนไข ผมเลือกใช้เทียนเข้าพรรษานะครับ นะครับใช้เลือกใช้เทียนเข้าพรรษาซื้อมาสักอันนึงแล้วก็มาตัดแบ่งนะครับเป็นท่อนๆ ครับ ไฟฉาย ขาดไม่ได้นะครับ ไฟฉาย นะครับ ต่อไป หนังกระติกอันนี้ผมขาดไม่ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ ไฟแช็กเตรียมไปอย่างน้อย2อันนะครับเผื่อ อีกอันหนึ่งเสียหรือ หินเหล็กไฟนะครับข้างในนะครับหินเหล็กไฟข้างในเนี่ย หมดนะครับ ต่อไปก็เชื้อไฟนะครับหน้าฝนนะครับ มีเชื้อไฟผมทำเป็นชิ้นเล็กๆนะครับใส่ในถุง นะครับเพื่อไม่ให้มีกลิ่น รบกวนกับอุปกรณ์อื่นๆ ก็หมดนะครับสำหรับชุดเดินป่า หรือชุดยังชีพในป่าอันนี้ก็อยู่ได้มาสัก2 วัน 3 วันนะครับแค่นี้ ครับขอบคุณครับ